สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาแว่งกลางทางนะครับเนี่ย พักเหนื่อยครับ พักรถด้วย ถ่ายรูปกันครับ นี่คือวิว อันนี้เป็นนานะครับ นาของ india india ก็มีทำนาครับ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะครับ ความกว้างใหญ่ของนาเขา นี่ก็นั่งปลูกพืชกันอยู่ครับเนี่ย นี่ก็นั่งเก็บผักครับผม นี่มี รถไถนาด้วยนะครับที่นี่ เหมือนบ้านเราครับผม ชาวนาก็ต้องมีรถไถนา รถเราหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็วิ่งดีเลยนะครับ โอเคสุดยอด เดินทางกันเมามัน เหนื่อยครับเรามากันหลายร้อยกิโลแล้วนะครับ ตอนนี้จากนิวเดลี ต้องไปกันต่อครับ ลักนาว เป้าหมายเรา อีกสี่ร้อยกว่าโลนิดๆ